สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชัชวาลสไตล์ เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ จะได้รับข่าวสารแล้วก็แจ้งเตือนนะครับจากช่อง อ่า ชัชวาลสไตล์ เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีนะครับโปรโมชั่น อินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับมานำเสนอเพื่อนๆทั้งหมด แปดตัวแปดรหัสนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ โอเคครับเรามาดูตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งเดือน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สองให้เพื่อนๆกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกใช้งานได้ห้าวันนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สามให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ให้เรากดดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจันสองแปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองแปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ไปดูตัวที่ห้ากันนะครับ ตัวที่ห้าให้เพื่อนๆกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามเก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ต ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามเก้า สี่เหลี่ยม ไปดูตัวที่หกกันนะครับ ตัวที่หกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สาม สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สิบ จิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สาม สี่เหลี่ยม ตัวที่เจ็ดนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ด แปดศูนย์ เก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน ห้า จิก ใช้งานได้ ห้า วันนะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์เก้า สี่เหลี่ยม โอเคครับ ตัวสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ ตัวที่แปด ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเจ็ด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน อ่า สองจิกนะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วัน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเจ็ด สี่เหลี่ยม โอเคครับ และนี่ก็คือนะครับ ทั้งหมดโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตทั้งหมด อ่า แปด ตัวที่ผมนำมาแนะนำนะครับ อาจจะมีตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปสมัครดูทั้งหมด แปด ตัวนี้นะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ